องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสร้างคนสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษารวม สิบ โครงการหลัก ห้าสิบสาม โครงการย่อยในพื้นที่ สองร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือนและ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย รายการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ สิบห้า ช่วงบ่ายองคมนตรีรับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษาและเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้ออกแบบหลักสูตรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกายและเยี่ยมชมหลักสูตรการแพทย์แผนไทยของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกที่เน้นการบูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชนเพื่อยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้แพทย์แผนไทยเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของอย่างชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูน ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยนายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานจำนวน แปดร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยปัจจุบันจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว และที่หอประชุมเทศบาลตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โปรดให้เชิญสิ่งของอย่างชีพพระราชทานจำนวน เจ็ดร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้จังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย พื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ทำให้ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ช่วงเช้าพลอากาศเอกสมคิดสุขบางและคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดสุโขทัยด้านสถานพยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพสองคนนักจิตวิทยาหนึ่งคนและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจห้าสิบแปดคนมีโรงพยาบาลสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดำเนินงานด้านสุขภาพเช่นคัดกรองวัณโรคตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิสและไวรัสตับอักเสบชนิด ซี สำหรับผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกด้านสุขภาพจิตพบผู้ต้องขังป่วยจิตเวชจำนวน สี่สิบ คนได้จัดทำฐานข้อมูลผู้ป่วยจิตเวชด้วย Google Sheets สามารถเปิดข้อมูลออนไลน์และตรวจสอบได้ตลอดเวลาและจัดโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังจิตเวชด้วยกิจกรรมศิลปะบำบัดศาสนบำบัดและอาชีวบำบัดทั้งนี้โรงพยาบาลสุโขทัยเข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านและด้านทันตกรรมเดือนละหนึ่งครั้งตรวจสุขภาพจิตผ่านระบบเทเลไซไคอัตริทุกสามเดือน และนักกายภาพบำบัดเข้าไปทำกายภาพบำบัดเดือนละสี่ครั้ง ช่วงบ่ายคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งมีขนาด สามร้อยยี่สิบ เตียงเป็นโรงพยาบาลแม่ไข่มีบริการตรวจรักษาโดยระบบ telemedicine ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดจนมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับรักษาผู้ป่วยต้องขังนอกออกแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไปปัจจุบันไม่มีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงานเนื่องในโอกาสครบ สิบห้า ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียงถนนแจ้งวัฒนะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงานเนื่องในโอกาสครบ สิบห้า ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยมีพิธีบวงสรวงพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยมีพระปณิธานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมามีพระดำริให้ขยายขอบข่ายเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุมทุกโรคทรงจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยขั้นสูงที่จะสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศพร้อมทั้งให้บริการสุขภาพแก่ประชาชน คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอาทิสภาสถาปนิกสภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถครอบครัวจอมพลถนอมท่านผู้หญิงจงกลกิติขจรสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนองจังหวัดสมุทรปราการหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำรีจังหวัดนนทบุรีวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนอกจากนี้ประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรทุกวันที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จบ